ตาตาคนเดิม
ถึงดิ
ไม่รู้เหมือนกัน ป่าคนละตัว ท็อปตัวเดิม
อาคาริคนใหม่ปะคนใหม่
คนเดิมเหมือนกันสองตัวล่างเนี่ย
มันไปดูคอมไหนมาวะกูไม่เข้าใจวะ
ไม่รู้แม่งมึงกดเวลานี้มึงก็ต้องเจอพวกกูนี่แหละ
เอ้ยอะไรมึงเล่าไอ้เหี้ยหือ
นี่ไงเรียบร้อยมึงอ้าวแฟตติด
แล้วใครออกมาเนี่ยเอ้าโอ้ยแต่ละคนแฟด
โอ
ครับ
้
แฟดติดถึงสองคน
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อสายตา
พระตก
ไม่ใช่แค่หนึ่ง
ให้แฟนบอกว่าเมื่อกี้
อากาลิกับลี
เฮียพระตกอะเออตัวที่ตายทั้งหมดอะแฟต
กูไม่อยากเชื่อสายตากูมองเห็นเฮีย
ไม่ใช่แค่หนึ่งแต่ถึงสอง
อะไรวะ
เฮียพระตก
เหี้ยทำไม
ไอ้เหี้ยเอ
กูไม่ไหวแล้ววะพี่กูตลกว่ะ
้ย
เชื่อครับ เฮียตุลกาย
โอ้ไปโดนเทรดวิวหนึ่งได้ไง
โอ้โหแฟดไล่เลยว่ะ
ไอ้เฮีย
อุ้ยไม่โดน
แม่งไล่ตีกูจากเนี้ยกูไม่จะเทรดกับแม่งเลย
ไอ้เหี้ยหาย
วิวหนึ่งมึงต้องหนิมเลยอ่ะหนิมสุดอ่ะเจอตัวเฮียนั่นอ่ะรอเพิ่งตื่นละเออนะ
เออสมองช้าวะ
แต่ทูเพิ่งตื่นตาดีตาดี
อันนี้
ความยังไงไว้เนี่ย
โอ้ ยังจะโดนอีก
ไอ้เหี้ย
อ้าว
ยืนรอเวลสามเลยมึงอ่ะ
อาจจะเหวอ อาจจะเหวอหน่อย
ทำไม่แข่งถูก
โดนกูตบสองตาติด
อาจจะเหวอหน่อย ว่าของกันเวทอีกปะเนี่ย
เออ นั่นดิ เอามาก็ได้
เอาทางนี้ครับ
แล้วอลิโย
อีกไนท์ใส่เพื่อนกู
ไปไง
เอ้าอะไรอ่ะ
มิดเลน
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้คีบหน้าหมาไอ้สัสไอ้เหี้ยคีบบล็อกกูเดี๋ยวกูโดนป้อมตีสองทีจ้างมาดีมากนะคีบตัวนี้
วัน
ดูเฮียนี่ดิ
ฮ่าฮ่า
เอารอกูดิรอกู
กูก็รออยู่แม่งเฮียไล่ตีกูไปหนียังไง
ไอ้เหี้ยมึงทิ้งได้ก็ทิ้ง
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียพุ่งพื้นก็ไม่มีแม่
มันตื่นจริงวะเนี่ย
พุงผืน
มันตื่นจริงวะเนี่ยปากแซ่บจัดเลยอะ
งูไหลตายซะ
เฮ้ย โดนได้ไงเนี่ย
ดีฟาร์มล่างอยู่
อ่า
โอ้ยมาลืมมาลืมมาลืมอย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่
โอ้กูรอมึงในกี่เวฟเนี่ย
เฮ้ย โดนกูด้วย เจ๋งนะเนี่ย
ไอ้ที่พวกมันแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่เหรอ
เออ ว่าไอ้เหี้ย
<laughs> ด่าดูแล้ว
ไม่รู้งั้นอยากด่า
ไม่วานมังกรให้นะชื่ออะไรนะถูก
สาเย
อืมจริงแหละ แล้วไอ้เหี้ยคาตานี่เกิดมาโดนกดสองตาโอ้ โง่ไหล เอาเอาไอ้เหี้ยอากาลีขึ้นมายังได้สูสีนะ
โอ้ มึงโดนป้อมตีทำเพื่อ
<laughs>
ไปบอสหนีไป
ไอ้เฮียกูหนีแล้วไอ้สัตว์
อ่ะคลิป
โคตรสวยไอ้บอกเลย
เอ้ยช่วยช่วยตีกันหน่อย
ยงไม่อยู่นี่
กำลังไปกำลังไป
โอ้โห
โอ้ยที่เยอะจังอะเพิ่งเห็น
เออมาทำเหี้ยอะไรกันเยอะแยะนะ อ่ะตาย
<laughs> วิ่งโดนด้วยไอ้เหี้ยโหดมาก
เค พี คืออะไรวะ
เนเน่หรือเปล่า
อืม
อืม
กูฮุกโดนมันแล้วมันหมอกเลยอะ ไม่ได้จะโผล่มีวอร์ดหรือเปล่า
หายไปไหนหมด
ไม่ได้เช็คดิ
ไม่มีหรอก
แทบตาย
<laughs> ยิ้มตีใส่มันเลยตะ
เอ้าไปไหนวะ
อ้าวโดนด้วย
เฮ้ย
<laughs>
ไม่ได้แอซิดได้ไงวะโอ้
เปิ้ลตีคลิปดิ
แต่กูไม่คีบนะไม่มี
เออ
โคนตีคี
ที่สองสามอะไรเนี่ย
โอ้แบ่งแบ่งกันหน่อยเฮ้ย
ใครเอาเปล่ามีใครเอาเปล่าบน
นี่
ไหวปะวะกู
มาดิมาดิ
กลางนี่
โดน
เออ
ไปนะ
หมด
ขอเก็บเก็บปอแปะ
สวย
โทษทีเนาะ
ไม่ตีให้เสร็จด้วยนะไอ้เหี้ย
<laughs>
กลัวจัด
โอ้
ควรตีไปตรงนี้ควรตีตรงนี้
มันอยู่ในป้อมมึงอะมึงเล่นเลย
โอ้
โอ้ย
มันกระเด็นไกลมาก
ได้สวย
เลย เหี้ย
อะไรอยู่ไหนอะอะไรอยู่ไหน
ย้ำให้ดีว่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
มังกรมังกรไหม
ดีมันตายนะ ช่วยบอสย้ำมันเนี่ย
เอ้าเหี้ย
เอ้า
ไอ้ตูเยอะนะตูก็ไม่มีอันติไม่มีอะไรเลย
โอ้ย ว่าไอ้เหี้ยล่างขึ้นมาหมดเลย ไอ้เหี้ยมันเปิดหมอก
เฮ้ยดาเลียสอยู่กับกู
เอาเลยแค่ไหนเนี่ยเอานี่แม่งเลย
เออมาในพุ่มอ่ะ
ส้นตีนอะไรเนี่ยฮะ
ลงไปลงไป
มันก็รีบมังกรนะ
ควายโคตรควายเลย
อะไรวะ
มันกระบือจัดนะไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยมันแบบ
แฟดใส่กู
สมองหมาอะไร
อุ้ย ชิบหายเรียว
<laughs>
กูเดินมากูเพิ่งเห็น
เออมึงเด้งครับป้อม
ตรงกลางเต็มเลยอะไร
แม่งดูแน่เหี้ยเลยอะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูเพิ่งเดินมาบูบูหายต่อหน้าต่อตา ผิดทางหรือเปล่าเงินอันนี้
เอออย่าลงสวย
สมัยคิว
นี่มันเจ็บ
ตอนนี้หาย
ตายแล้ว
สอง
เอ้า
เอ้าโอ้
<laughs> ไอ้น้ำเงินมีเรื่องเล่าปะ
ไม่ กลาง
โอ้โหเฮ้ยเอาอีกแล้วเล่นไปก่อนไปเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
คนเดิมเหรอ
อืม
ต่อป่ะนะ
ทุกตัวเลย
อ้าว
ทุกตัว
แต่สลับ
ใช่เหรอ
เล่นตำแหน่งเดิมหมดอ่ะเออ
ตำแหน่งอืม
แล้วไอ้วอร์วิกนี่ใช่ป่าคนเดิมไหมเนี่ย
เปลี่ยนจากมิดไอ้ป่าคนเดิมลงมาซับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เออไอ้เหี้ยแล้วไม่ไปยังไม่ได้
<laughs> กูไม่เคยคิดเลยว่าจะถึงไอ้จริงไปไม่ได้เล่นเลย
ไปขาดกี่เหรียญนะเหรียญเดียวปะ
ไอ้ข่าวสามเหรียญเลยขึ้นหกมาไม่ไม่ได้เล่นเลยมั้ง
ต้องรีบกดก่อนที่แม่งจะเปลี่ยนเป็นอะไรเออเออ
<laughs>
มึงรู้ว่ากูตั้งคีย์ลัดกดมาด้วยกูตั้งไว้เมาส์ห้า
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย
แต่กูไม่ค่อยกดแต่จะว่ากูชอบกดโอเคมากกว่า
โอเค มันตั้งได้ด้วยเหรอวะ
ตั้งได้
เอาหมายถึงมาโครในโปรแกรมใช่ปะ
ตั้งในคีย์ลัดเลยในตั้งค่าเดี๋ยวมึงจะตั้งมาโครให้ค่าได้แล้วกดทันที
<laughs> ไปไหนแล้ว
เอาอีกแล้ว
<laughs> ไปไหน โอ้ อะไร
ทำเหี้ยอะไรวะ
ทำอะไรเนี่ย ไม่รู้เขาเอ้าดึงก่อนเลยแล้วกัน ทำไมอ่ะ
นั่นวอวิกวอวิกเฮ้ยตานี้มันฉลาดว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวไหวไหว
ไม่ตาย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 
โดนอยู่ดี
<laughs> เหี้ย
ชูเยี่ยมใส่แม่งเลยเพราะกูพลเยี่ยม
<laughs>
แม็กกูมา
กูมายูชิ
มันสโมกไปแล้วไม่รู้มาอย่างนะ
อือหือ
โดนโดนโดน
หมาอยู่ไก่ หมาหยอกไก่
สโมองมาวะ
<coughs> ใครสตาร์ทรถ
อี อะไร
อะไร
คีบแม่งเดินมาบังหน้ากูพอดีเป๊ะ
อะไรนะ <laughs> เหี้ยมีเรื่องขึ้นจัด
มาไม้กลางแม็กอ้าไอ้เหี้ยหมากัดโหดมาก สวย
ไม่โหดเท่าส้นตีน
เฮ้ยโดนได้ไงนี่
นักบวช
ตีพระศพ
อืม
โอ้โหส้นตีนนักบวชด้วยเหรอ
นักบวชตาบอด
นักบอดตาบวด
ถูก
พุ่งไปทุกถึงไหม
เอ้ยอะไรอ่ะ
โดนหมากัดนะ
แม็กช่วยด้วยแม็ก
หายหายหาย
ช่วยเลยอ่ะ
แม็กช่วยด้วย
ช่วยเลยอ่ะ
เหี้ยมันกลับไปล้างแค้น
ไอ้เหี้ยแล้วมันมาล้างแค้นกูหมดเลยหมดนั่นเลยอะนะ
นั่นเลย
ไอ้เหี้ยวิ่งมาสองตัวเลยอะ
เฮ้ย ตายเอาเนี่ยตายเอาเนี่ย
ไอ้เหี้ยปาร์ตี้เนี่ยวันๆเขาไม่อยากทำเหี้ยน่าจะบวกแล้วอะ
อืมตอนนี้พวกมึงมีแววชนะว่ะ
ทีมนู้นมานะ
เออ
ไม่มีไม่มี
โอเค
เดี๋ยวมันบัฟมาเลยเนี่ยเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเทสนี่ก็ดึงไร้มวลสารจัด
<laughs>
แต่ว่าตอนท้ายกูไปปลุกปีศาจมันมันเลยจะเอาคืนแล้ววะ
<laughs>
พิมพ์ไปว่าไม่ไหว
โอ้แบบนี้ใครอยากจะเล่นวะเหี้ยแม่งเจอมันสามตาติดเลยอ่ะคุยกันใน Discord ชัวร์ชัวร์เลย เฮ้ย
เฮ้ยหมาใหญ่
ป่า
กูเชื่อว่ามึงจะไม่ตายน้ำเงิน
โอเค
ฟรีคีกูวิ่งเข้าปากแพ้
ไอ้กบเพิ่งเกิด
เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย นี่
<laughs>
ผมเห็นนะ
ตีอยู่อะ
น่าจะตีอยู่แล้วมันหาย เนี่ย บึ้ม
เยอะมาก
แม็กแม็กอ่ะมาได้ปะ
แม็กลงหน่อย
มาใช่ปะ <laughs> มึงตีอยู่เลย อุ้ยเหี้ยแฟดเด็กเชี่ยเออ
ไม่ยุ่งกับเขาเล่นเลยวะ มันโลกไปละ
โอ้ยเจ็บนะ
อืมรอดด้วยไอ้เหี้ย
คืออะไรเนี่ยพี่ตีกูดิ
อยู่เฉยๆ มันตีกูมาตรงนี้
โอ้ยจะไปโดนได้ไง
มึงไล่มันนะ
ไม่มีอะไรอยู่
คีบเยอะจัง
ไอ้สัตว์
โอ้เฮียกูเสียเวฟคีบใหญ่
ใครพูดนะ
ไอ้เฮียอ่ะ
ไอ้อาจ
อุ้ยเชี่ย
ไม่ถึงไอ้ เฮ้ยลงในนี้ปะ
เงา
หรือว่าขึ้นวะเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ มันขึ้นไป
ขึ้นขึ้น
ไอ้เหี้ยกูเห็นแสงวิบวิบ
<laughs>
ไอ้เฮียนี่แม่ง
โอ้ยเหี้ย
อะไรวะน่ะ
ต้องไม่พ้นระยะป้อมแล้วกูแดชกลับเข้ามาใหม่
เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหกูปิดแม่งไม่ลงเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้วิชามาโดนด้วย
ถ้ากูปิดหมาลงกูไปช่วยมึงได้อะ
ตอนนี้สูสี เริ่มใจหวั่น
หมายอยู่ไหนอะหมาย
ไม่ตีเลยเหรอ เดี๋ยวเป็นเด็กดี เฮ้ยหยุดตามกูดิไอ้เหี้ย
<laughs> ตามโคตรไกล
หมาหนึ่งหนึ่งชนะกูแบบของกูเยอะกว่ามันด้วยนะ
เฮ้ย มาแล้ว
เยี่ยมมาก
โห
เฮ้ยไอ้เหี้ย คุยสวยขอบคุณครับ เฮ้ย
อืม
มาดิ
โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะ
มันไปไหนซะแล้วอ๋ออยู่นี่
อยู่นี่กูเพิ่งมา
สวย หมาอยู่ล่าง
กลางหายกลางหาย
โอ้ยเหี้ยอะไรนั่นเนี่ยเออโอ้ หมาแรงจังวะห้าสอง
นี่ก็เตะไหลไปอีกเหี้ยอะไรหนีเลย
<laughs> กูหลบได้หมด
สวยบัส
ได้ปะ เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเกาะมาอีก สวย
โอ้ยเหี้ย
ไม่ออก
แม่งแฟ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอาไม่ออก
ดมากัดกูไอ้สัส
เอาไม่ออกตัว
เอาไม่ลงเลย
เชย
ไม่แล้วก็คงได้กันแล้วกูไปอยู่กับเซต
อ่ะคืออะไร ดูดิหมาออกแค่เหี้ยหน้าอันเดียวอ่ะ
เฮ้ยจะฮุก
ยังมาตะ
เฮ้ยเหี้ยต่างคนต่างดึง
สวนกันเพื่อ
โอ้ยคนเยี่ยมระวังระเบิด
กลางหายนะ เดี๋ยวเทเลไปช่วยลากท่านมา
เฮ้ย
เย่ หมากำลังวิ่งมา
ตายเหี้ย
ทางกู ควายหมาโง่ดำ
โอ้ยทำด้วยครับ
เออดำเหม็นด้วยไอ้สัตว์
โอ้น่าสงสารว่ะ
โอ้โหสัตว์เอ้ยมีดบาด
มีดบาดเหรอ
เหี้ยเออ
มีดบาดร้องไง
เหี้ยต้าเออ
โอ้
ใช่เหรอ
ไม่ร้องเฮีย
เออทานเนี่ยทานหาคนช่วย มันเหลือหวานบ้านเราบูมเลย เดี๋ยว
โอ้โหย
เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ
ว้าย เหี้ยสไปเดอร์แมน
ไอสัตว์
อย่าเดินแยกกันอ่ะ
อันเนี้ยโดนได้ไงเหมือนกัน
แรงจังวะไอ้เหี้ยกูจะเตะแม่งทิ้งแม่งปากูตายเลย
ตัวนี้แรงมากเลย
โอ้
แหละแล้วกูโดนเฟีย
เฮ้ย
โอ้
ชอบโดนไฟมันไม่ตาย อะไรเหี้ยจะรอดจะรอด
อุ้ย
อ้าวได้สัตว์เลย
สวยจัด
หมามาแล้ว
โอ้โห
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 ฝั่งมันแก๊งเก่งที่ไหน
ของแท้
ซีซีเยอะมากของนั้นน่ะเฮียเล่นไม่ได้เลย
เก่งเหี้ยทีมไฟมันโหดมาก
เออ มันเล่นตัวเอาจริงอะ
เอออย่ามาแก้เราไงเราเล่นตัวไม่เอาจริงไงเพื่อน
ก็มึงเล่นตัวปัญญาอ่อนมาสองตาไอ้เหี้ยมันจะสู้ได้ไงอ่ะ
เออ เออเรียกตัวอย่างนี้แต่แรกก็ชนะพวกกูแล้ว
เออ เดี๋ยวนะป่ามันตัวเดิมปะก่อนหน้ามันเล่นเล่นตัวอะไรวะ
เล่นเล่นกลาง
เล่นลีติด
คาตาน่าที่มันกู
ป่ามันลงมาซับ
เฮ้ย
กดสองตาติดเลย
ก็เล่นดีดิ
อืม
บอลลอนไหม
ทำมิชชั่นด้วยเฮียป่ามันอะมืดมากเลย
เซตหายไปแล้ว
โอ้ย
มันไป
อ่ะ
เฮ้ยดีทำไมเซตฝั่งเรา
อุ้ยเอาบอลลอนได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
อืม
เดี๋ยววาวินก็พูดว่าไม่เป็นไรหรอกเรานำเว้ยเรานำ
เออไม่เป็นไรมันดันไม่ได้มันดันไม่ได้
ตอนไหน
มังกรจะเกิดสี่สองวิ
แต่มันน่าจะมี ที พี นะระวัง
นั่นแน่
ที พี นี่ย่อมาจากอะไรนะ
เก็บ
เอเนี่ยไส้กรอก
เอ่อ ไต้หวันไทเป
อืมหืม
อะไร มาแล้วครับ
โอ้ ก่อนหน่อย
เอากูนะวอลวิกอะ
เออเฮ้อสวย
วอลวิกอยู่หลัง
โอ้โห
สวย โอ้ยน้ำเงิน
โอ้โหสวยกว่าเดิม
โอ้โห อีเหี้ย
น่าจะล็อกสามเลย
มันมีทอนเมล
โอ้
เกือบตาย
ได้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 มาก่อนนะอ้าว
เออเออ
จะแพ้ไฟ
เอ้ยเอ้ยตุตุเอ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ
อ่ากูจะไม่วาร์ปแล้ว
อะไร
โคตร โคตรนาน
ไอ้ตัวโคตรสว่างเลยเหี้ยตัวมึงใครไว้สัตว์
เฮ้ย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 
เหี้ยหมาขี้เลื้อน
โอ้ยมึงพูดเกินไป
ยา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 
โอ้ย
ดีสามวิทำไม่ถึง
ไอ้ตามมาแล้วตามมาแล้ว
ตาตา
ครับ
ไอ้เหี้ยสเตเลเกตรีแล้ว
สวย
เอ
เออเอาตังค์ให้เพื่อน
วิ่งเร็วไว้กันวิ่ง
อ
กูหน่อยไอ้เหี้ย
เร็วไว้กัน
ไม่ถึงกันดิ
โอ้โหโอ้โหเย่
โอ้โยเยโอ้โอเย
อยู่ไม่ห่างกับกู
โอ้โหยไอ้เหี้ยมึงฮุกแม่นไปเปล่าไอ้โหน่ง
เออ
เอาแม่ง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 เอาอากาลีก่อนได้ปะอากาลีก่อนได้ปะอากาลีก่อนได้ปะอากาลีก่อน
ที่ก่อนหน้านี้มึงคุยนี่มึงหลอกกูหลอกกูเหรอ
มันสามารถ
ได้ปะอ่า
ยากรุณ
อ้าวแล้วกูคนเดียวเหรอ
ไม่ไม่เพื่อนมานี่
มาแล้วจู จูผู้ชายวันดี
นี่
นักสู้กันข้าวเหนียว
พระบอดนักเตะ
สาม สามสองหนึ่ง
สวย
เฮ้ย
ได้หมดอะได้หมดอะเพื่อนกู
แปลกๆอยู่แปลกๆอยู่
แม่งนับสามสามสามสองหนึ่ง
แปลกๆอยู่แปลกๆอยู่อันนี้
กลับมาช่วยน้ำเงินต่อ
แปลกๆอยู่อันนี้
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วมันตีไปแล้ว
หนึ่งไหวเนี่ยไม่มีสมองไอ้นี่ไม่มีสมอง มีแต่หมัดมีแต่หมัดไม่มีสมองไอ้เนี่ย
ไหวไหวไหว
ดับเบิล มันกลับมาเตรียมหลบ
ไม่มีสมอง
เออ
สวย
หมาเลงกูของนั้นนะ
ก็มันเล่นกลางมาก่อนไอ้
เฮีย เอาแต่กูเมื่อกี้
สวยทุก
ลืมมองไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูมองแมป
เฮ้ยผมไม่ได้ตีมัน
ระวังนะดูเยอะๆอยู่นะ
ออกออกมาก็ได้ออกมาก็ได้ออกมาได้เฮ้ย
อืมรับหน่อยรับหน่อยมารับหน่อย
เออเออเออ เออเออเออ
ว้ายแปลก
เฮ้ยหมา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 
มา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 
โอ้ย
ๆโอ้เนี่ยลุมแม่งแหละ
เหี้ยแม่ใหญ่
โอ้โหลุมไปเฮ้ยได้ใครเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแม่นมาก
<laughs> ใครเนี่ย พี่
แป๊บนึงนะกูพอแล้วอ่ะ
เออพอแล้วพอแล้ว
กลับวันกลับวัน
พอพอพอ
พอแล้วพอแล้ว
เกมนี้กูขอว่ะ
เสียไม่ได้เกมนี้เสียไม่ได้
เออ
กลับบอกของนะอย่าโดนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนไอ้เหี้ย
เอ้ย
ออกออกได้ออกได้ปะ
เออออก
ไม่ต้องไม่ต้อง
ได้ได้
ออกออก
ออกมาออกมา
ได้เหลือกะลี
ออกออกออก
อย่านะอย่านะอย่านะ
เหลือกะลีครับ
ปล่อยอ่ะ
เฮ้ยมันมีคนมาแอบดู
ออกอีกออกอีกออกอีกลอง
กูรอเตะมันออก
กูเอาเทให้นะกูไล่เทนะ
ช่วยไอ้รีบรีบปิดเอาเบรกดิ
โอ้โหเฮียอะไรนี่
โอ้โห
ได้ไหมนะไปนะ
รอรับหน่อย
กดกดแบบนี้ไม่ทัน
ไปอยู่ไปอยู่
สวย
สวยสวยสวย
อืม
เออ
เออ
ไป
มันต้องอย่างนี้ไอ้
เฮีย
เฮีย
เหี้ย
อ๋อ น่ารักจัง
เหี้ย
ทำอะไรก็น่ารักหมดแหละกีตาร์
ไอ้เคียร่าเนี่ย
ฮะ
ไอ้กันละคนหนึ่ง
กูเหรอ
เออไอ้กีตาร์ไม่น่ารักจัง
ใช่
ขอบคุณ
อืมไอ้บอสยังชอบอ่ะ
เออ
สี่สิบเก้าวิมังสี่สิบเก้าวิมังกรไปเกิด
ไอ้บอสก็ชอบรูเหม็นนะ
ไม่เหม็นกูชอบ
<laughs> อะไร
เกม ลูมึง
รูเค็มหรือเปล่า ชอบไหม
ลูมึงลูมึงไอ้ตาลูมึง
อ๋อเออไม่ไม่ไม่
ออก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 
ไอ้เหี้ยแอดฝั่งนั้นแม่งไขดีจัดเลยอะไอ้
พูดงั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยลีแม่งเก่งชิบหายไอ้เหี้ยแม่งแบก
เออ
โอ้โห
สัตว์
โดนจะรู้ตายไปเยอะไอ้ซิยังเยอะกูอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงฆ่าไอ้เหี้ยลีให้ได้ก่อนดิ มันเตะกูเนี่ย
กูเล่นแทนให้ได้ปะ
อุ้ยกูเกิดทีเดียวไปเลยแต่กูเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอาทองแม่งตายโคตรเยอะอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาสองสองกูมันมงเดียวมาละมาละ
หาย
อุ้ยเอาธรรมกรธรรมารอเลยเหรอ
สวย ไอ้บอสไอ้บอสบอสบอสกูว่าลึกไปไหน
นี่มันอ่านกูไม่ออกหรอก
เอ้า
ออกอะไรดีวะ
ไปว่ามันทำไมอ่านไม่ออก
เฮ้ยเฮียเรียนมาบ้างบ้าภาษาไทยอ่ะ G O O L E กลูกลู
โอ้ยเหี้ยตัวส้นตีนอะไรเนี่ย
หมา
มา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 
โอ้ย
โอ้โหอะไรเนี่ยกูบอกมันดี
ไอ้เหี้ย
พี่ สวย
เฮ้ยกูตายนะอย่าให้ต้าตายอากาลิเจ็บแล้ว อากาลิหลังไอ้ต้า
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
ชิปหายละ
กูไม่ทำเล่น
ไฟเฮี้ยไปหน่อย
มันปล่อยกันนี้มาหา
โอ้ยตายเนี่ยหมาอะไรเด็ก
น่าจะจบแล้วมั้ง
ไม่นะ
ไม่จบไม่จบ
เออ ไม่จบหรอก ไม่จบ
หมามาหมามา
มามา
มึงบอกใครมึงเหลือมึงอยู่คนเดียว
เอา กูคำนวณถูกเว้ยอ้าเหี้ย
นี่ไง
อ้าเออ
เอ้ย
ไม่จบไม่จบไม่จบกูเกิด
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
ขอร้องเลย
เฮ้ย
เสียขาดโอ้โหแล้วมาไกล
เหี้ย ท้ายเกมดึงแม่นจริงเหี้ย
อัง
เฮ้ย
โอเคยังโดนถึงเอ้ยตายได้ทูมันอ้อมไกล
ไปดู ไปดูโอ้ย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 
โอเค
ลงไปลงไปลงไป
แจ๋วนะ
ไม่กันนะ
ลงไปลงไปลงไป
อุ้ย
นี่แม่งเข้าบ้าน มีตัดเลือดไหม
มี
เทเลเทเลเทเล
เนี่ยไอ้เหี้ย
คนมามีคนมา พี่ใหญ่
เอาแล้วทิ้งกูหมดเลยอ่ะไอ้
ไอ้เหี้ย
เซฟเซฟเซฟ
เหี้ย
กูต้องเดินออกอะ
ไม่มีทีพีไล่นะ
โอ้ โอ้โห ทำไมมันขึ้นสอง อ๋อ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ skill เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หมาแม่
เฮ้ย
โอ้ไม่โดนได้ไงเนี่ย
อากาลีอยู่นะระวัง หาดิหาดิ
โอ้
ไม่มี
หาได้ป่าเนี้ยว่าอยู่เลย
โอ้ตามไม่ทันว่ะสิบวิแม่นเตี่ย
เฮ้ย บอลลอนเลยบอลลอนบอลลอนบรองบรองบรอง
กูกำลังไปนะ
เปิดเลยเปิดเลย
เอามามันเอามังกรแทนว่ะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิด
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวบน
โคตรนาน สวย
สมัยว่าวด้วย
ถ้าฝั่งมัน
มังกรสิบสิบเก้าวิทันอยู่ถ้าจะเอาอ่ะที่กลับไปเอลิเซตไป
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
อาคาลีเอาเข้ากู
เอามึงไม่ได้วาร์ปกันเหรอ
เหี้ยกูเดินไล่ต้าโดนเทสดึงกูเลยจะช่วยกูเตะอากาลิออกให้เตะไม่ได้
กูจะได้ไปเรียนตอนไหน
แปดโมงยี่สิบหก
ไอ้เหี้ยแปดโมงยี่สิบหกแล้วชิบหายแล้ว ทำในล่างนะถ้าจะบอกบอกนะ
ถอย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 
บวก
บวกเหรอ
ไม่ได้บวกเอ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย
ตายอย่า
อากาลิมา
โดนดู
โดนนะอะ
อาคาลีอาคาลี เว้ย เฮียช่วยด้วยน้ำเงินน้ำเงินบังบังให้กูนะ
เห็นแล้วข้างหลังเห็นข้างหลัง
น้ำเงินน้ำเงินเข้าไฟมึงแทงมึงแทง
โอเคโอเคโอเค
ได้อยู่ได้อยู่เล่นดีเล่นดีเล่นดี เฮ้ยตรงนี้เล่นตรงนี้ตรงนี้เล่น
สวย
สวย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 ออกได้ออกได้สวยสวยสวยไหม
หลังตายหลังตายหลังตาย
น้ำเงินเดินหนีกูกูจะร้องไห้เลยสัสจะโดนเฮียอะไรบ้างไม่รู้
ไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเป็นมึงอะไรเงี้ยไม่ได้ดูเลย
ขึ้นได้ขึ้นได้
ตัวไหนแหลมกูกูเอาให้เลยนะ
อ้าว
กูโลได้กูโลได้เฮ้ยกูโลเดี๋ยวกูกลับบ้านมีมี สวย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 เอาตายได้เลยนะ
เออ เออเชนเชนเชนซีซี
มาดิตัดหานะ
สวยเลยอะ เดินมองที่อะไรนะ
โม่อะไรเนี่ย
ชนะแล้วไอ้เฮีย ผมแพ้กูสามตาตีนะ
งางางาเหี้ย เจอแก๊งกระบือละวาดกู
ไอ้ดู
ลูกจัง
รู้สึกแค่โคตรมันแต่เนี้ยมันสัตว์เลยอะ